อัศนีวสันต์ อัศนีอ่ะอ๋อเขาฟังกัน เขาฟังกันหรือจริงๆเดละ บาดป้าแมวได้ละ คำเลยนะนี่นาย บัลเล่นดะ หากเบาโต ระยักระยาหอม ไปหอมมาแหละแบ่งเออแบ่งเขาฟังแล้วนะ นี่มาเราภาวนานะ เราภาวนานี่โชคดีเขาละ <coughs> ดี อยู่แล้ว ด้วยด้วยสตาร์ทมอไซค์ครับ ด้วยสตาร์ทมอไซค์นะครับ ด้วย ด้วยสตาร์ทมอไซค์นะ หักมาเลย เอว ด้วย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 ขี่มอเตอร์ไซค์นะ ครับ ครับมา ถึงแล้วมาถึงกันแล้ว
ตารถให้หน่อย ปฏิเราขลักขลักอย่างนี้น่ะ
เอา เวีย เอาเวีย
เอาใจ ว่า ใจเหรอ มันอยู่ไม่ทัน
เออเออพี่ถู
ฝน
เอออยู่นี่แหละ มันมาซื้อโทรศัพท์มาแล้วล่ะ
มันยังมาตัดอัดเลย
เฮ้ย
เร็วเฮ้ย บิดแรงแรงบิดแรงแรง แรงแรงบิดแรงแรงเร็วเร็วบิดแรงแรงเฮ้ย ได้แล้ว เอาอีกเอาอีก เอ้ยเอาไป บิดบิด
หนึ่งสองสาม
บิดบิด
บิดบิดบิด
บิดบิด บิดอีกบิดอีก
อย่าไปปิดกุญแจ
บิด
เฮ้ยเฮ้ย
พอพอพอ
ไม่ต้องปิด
เอาลองก่อน ได้แล้วถ้าถ้าสตาร์ทแล้วมันติดได้หรอก
เอาเหรอ เยี่ยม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 
ไปไป
โอ้โหได้ทีเดียว